แกต้องไปซื้อให้ฉันนะหมอฉันไม่กล้าไปซื้อว่าอายก็อายกูก็กลัวคนก็เห็นมามัวซื้อเขินว่ะ
อ๋อ เฮ้ย อายทำไมวะ
โอ้โหเบา
อายแล้วเป็นเอดเอาเปล่า
เบาสิโอ้โห
โถเคยได้ยินเปล่าคนเป็นตายอ่ะคนหายแจ้งตำรวจครับ
ตีเลยเขามีแต่คนกินตายคนขายที่คุก นี่แต่เรื่องที่พูดเมื่อกี้ เหยียบไปตรงนี้นะว่าเพื่อน ห้ามพูดให้ใครฟังเด็ดขาดโอเคเปล่า
เหยียบอะไรปะโมด
เหยียบถุงยา ยาทำแกงตกเมื่อกี้
เออ เมื่อกี้ไป
แล้วเข็นรถมาขายไง
ใช่
ได้ยินนะว่าจะซื้อถุงอะไรอ่ะ
อ๋อไม่มีอะไร ฝากหมอมันซื้อถุงผ้าเพื่อน
เอ อใช่ใช่ถุงผ้าเดี๋ยวเนี้ยไม่ใช้ไม่ได้นะแพรไม่ใช้อ่ะเดี๋ยวเป็นโรคเอา
ถุง ถุง และ
เอ้ย ไม่ใช้ถุงผ้าเนี่ยนะจะเป็นโรคอะไรอะหมอหมดอะไร
อ๋อไอ้นี่ โลกร้อน
เออ
ถุงผ้าโลกร้อนนะ
โลกร้อนโลกร้อน
โอ้ยหมอมุกเยอะเนี่ย
ก็แล้วไปเอ้ยหมด จริงๆแล้วนายนี่ก็เสี่ยงต่อการเป็นโรคมากๆเลยนะ
แพร คนอย่างปราโมทนี่นะ เกิดมาชีวิตนี้อ่ะเป็นได้โลกเดียวเพื่อน
โรคอะไรโรคอ้วน
โลกนี้จะเตะเลยโลกนี้ขาดผู้หญิงไม่ได้เว้ย <laughs> ใช่ไหมอาฟง
อืมอืม
ผู้หญิงเขาแต่งงานหมดแล้วเหอะ
เฮ้
ถ้าเห็นอย่างเงี้ยเขาไม่อยู่หรอก
ยมันเกิดมันหลอกทำตัวลำบาก เฮ้ยหมอคอเฮ้ยคอหมอ
โอ้โอ้โอ้ย
โอเค thank you มาก
เออ